แต่เท้าซาถัว
แต่เท้าซาหัว ทูนฮองเฮา หอต้าหลีไม่ใหญ่โตนะตรวจค้นจนทั่วบริเวณแล้วยกเว้นห้องอาบน้ำห้องครัวแล้วก็ ห้องสุขา
เจ้าช่วยที ไปตรวจทั้ง3ที่แทนข้า ค้นดูให้ทั่วทุกซอกทุกมุม แล้วมารายงานข้า
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ท่านกงกง ห้องสุขาอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับเชิญกงกงตรวจค้นที่นั่นก่อน ห้องสุขามีโถส้วม100 กว่าโถแต่จะค้นไม่ทั่ววอนกงกงช่วยเก็บกวาดส้วมด้วย
แต่เท้าซาหัว
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเราตี ท่านอยู่นี่เองเหรอ เวทมนต์นี่ เราตี เราตี
ยังไม่แนบเนียนข้ายังต้องฝึกอีกเยอะเลย
พวกนั้นแห่กันมาอย่างที่ท่านว่าเป๊ะเลยฮองเฮาพา18มงกุฎพวกนั้นมาด้วยเรียกร้องยาพราวมังกรให้ได้ ท่านเก็บพราวมังกรไว้อย่างดีแล้วใช่ไหม
เรื่องคอขาดบาดตายแบบนี้จะยังทำหน้าตื่นเต้นอยู่อีก ยินดีด้วยนะเจ้าได้เจอคู่ปรับตัวชะกาเข้าแล้ว
ใช่ เป็นมือสังหารสาวนางหนึ่ง
วิเศษเลย ถ้างั้นจากวันนี้เป็นต้นไป ข้าขอสั่งให้เจ้าจับตาดูนางอย่างใกล้ชิดไม่แน่นะเจ้าอาจจะจีบนางติดก็ได้
โอ้โห จีบนางงั้นเหรอ ไม่เอาด้วยหรอกนางอยู่อย่างกับเสือแค่มันก็หดหมดแล้ว
จะสนทำไมเล่า ยังไงหน้าที่ของหอต้าหลีก็คือรับมือกับอันตรายอยู่แล้วนี่นะเดี๋ยวเจ้าก็ชินเองละ
เฮ้ยแต่ฮองเฮาบ้าอำนาจอยู่ข้าไม่มีอารมณ์จีบหรอกเนอะไอ้นี่สัญลักษณ์นั่น ข้าเคยเห็นนะอยู่ด้านนอกหอต้าหลี
ใช่ข้าศึกษาข้อมูลมาแล้ว
เป่ามาได้เต็มหน้าเลย
นี่คือสัญลักษณ์จานปอเฉียเป็นของพรรคมารแห่งหนึ่งในชมพูทวีป พวกมันฝึกวิชาทางไสยเวท จนถึงขั้นใช้มนต์สะกดจิตใจผู้คนให้ตกเป็นทาสได้ พวกมันซ่องสุมกำลังอยู่ที่นี่และเคยช่วยฮ่องเต้องค์ก่อนสถาปนาต้าถังจนได้ฉายาว่าพรรคมารวายุ ต่อมาฮ่องเต้เริ่มไม่วางพระทัยสั่งจับพวกมันไปขัง พวกมันจึงหายสาบสูญไปหลายปี แต่ว่าตอนนี้เกิดสัญลักษณ์นี้ในเมืองลั่วหยางอีกครั้งข้าเชื่อว่าต้องมีหนอนบ่อนไส้อยู่เบื้องหลังแน่ๆ พวกมันใช้มนต์ดำแถมยังอำมหิตมากหากพวกมันยุแย่ฮองเฮาให้ต่อต้านหอต้าหลีทุกอย่างจะยิ่งเลวร้ายมากกว่านี้ ถ้าฮองเฮากับพวกมันร่วมมือกัน โลกต้องถึงคราววิบัติแน่ เฮ้ยนี่เจ้าอยู่นานเกินไปแล้วกลับไปซะไปไปสิรีบไปเร็วเข้ารีบไป
เอ้ยแต่ว่าคือ ชะอุ้ยตกใจหล่นหมดเลย